สวัสดีค่ะแน่
สวัสดีค่ะ
โอ้ มาเบิ่งแก๊ง มาเบิ่งแก๊งสาวสวยพี่น้อง มื้อนี้มาเสียหญ้าให้ตาโชคจ้า
เสียจากเสียหญ้าก็ได้มาแบบ
เป็นทีมค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเอาโลดค่ะ มีแต่คนสวยๆ พี่น้อง แล้วเบิ่งเอาค่ะพี่น้อง เอามิวสิกทำไมล่ะ
น่าจะมีเพลงให้เต้นหน่อยค่ะ
เอามิวสิกแน่ มิวสิก
ค่ะ มิวสิก
<laughs> มีแต่คนสวยๆ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอาจ้าพี่น้อง
ฮัลโหล
เพิ่นน่ะ
What are you today?
เบิ่งป้าอ้อยนำเด้อค่ะเด้อ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้อง
เสียหญ้าเด้อค่ะเด้อ เสียหญ้า
บ่เอาบักจกมาเสียหญ้านำเนาะ
พักเที่ยงจ้ะ พักเที่ยง
จ้ะ พักเที่ยง
ต้องมีเพลงให้เต้นเลยค่ะ น่าจะมีเพลงให้
พักเที่ยงกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่คนสวยๆ
ฮ้อน
มาเสียหญ้าเด้อจ้า
เบิ่งเอาโลดพี่น้อง เสียหญ้าได้สิแล้วแล้วจ้า
คิดฮอดเด้อ ผู้ใดอยู่ต่างแดน คิดฮอดบ้านเด้อจ้า เสียหญ้า
มา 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 มา
สาวๆ เอ้ย มาใส่กันเด้อ เข้าแก๊งนำกันนะคะ มาเด้อจ้า มาเด้อ เข้าแก๊งนำกันค่ะ
มา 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 มา
เอาละค่ะ เอาละค่ะ ผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ต่างแดน
เจ๊เป็ด เจ๊เป็ดเลิศมากเลย
มาเสียหญ้านำกันเด้อ แอวอ่อนบ่คะ
แล้วเบิ่งแต่ละคน แต่ละคนพี่น้องเอ้ย สาวคิมไม้ซื้อชุดมาแจกพี่น้อง
เช้าไฮ่เช้านาก็เป็นจังซี่ล่ะจ้า
เอ้า ถ้าเปิดบักจกนำแน่เด้อ
เพิ่นบอกว่ายามเจ้าก็ใส่ชุดนี้ลงกัน พากันลงกันตั๊ว
สำหรับผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ต่างแดนต่างประเทศ
จังซี่ล่ะจ้า บ่ต้องไปซีเรียส โควิดก็บ่ต้องไปซีเรียส
สู้ๆ นะจ้า อย่าไปซีเรียสนำโควิดนะจ้า สู้ๆ ค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ